สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว suthamma namthum ค่ะ
ส่วนดิฉันนางสาวปวรัตน์สุขสวัสดิ์ค่ะ
ในวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเรื่องความไม่สมบูรณ์ของผลึกค่ะ ซึ่งวัสดุที่เป็นผลึกนั้นมักจะมีความไม่สมบูรณ์อยู่ในตัวเสมอค่ะ ซึ่งความไม่สมบูรณ์นี้นะคะ อาจจะมาจากตัวของอะตอมเองค่ะ หรืออาจจะมาจากอิเล็กตรอนของอะตอมนั้นๆค่ะ ซึ่งจะส่งผลทำให้คุณสมบัติของวัสดุมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ
ค่ะ ความไม่สมบูรณ์ของผลึกนะคะ ก็จะแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทใหญ่ๆค่ะ ประเภทแรกก็คือความไม่สมบูรณ์แบบจุดหรือว่า point defect ค่ะ ประเภทที่ 2 ก็คือความไม่สมบูรณ์แบบเส้นหรือ line defect ค่ะ ประเภทที่ 3 ความไม่สมบูรณ์แบบระนาบ planar defect ค่ะ และประเภทสุดท้ายก็คือความไม่สมบูรณ์แบบปริมาตร bulk defect ค่ะ
ค่ะสำหรับความไม่สมบูรณ์แบบจุดหรือ point defect นะคะ เราจะสามารถแบ่งย่อยออกได้เป็นอีก 4 ลักษณะค่ะ ก็คือประเภทที่1ค่ะคือความไม่สมบูรณ์แบบ vacancy ค่ะ ส่วนประเภทที่2เนี่ยก็คือความไม่สมบูรณ์แบบ interstitial ค่ะ 3 คือความไม่สมบูรณ์แบบ singlet defect ค่ะ และ 4 คือความไม่สมบูรณ์แบบ Schottky defect ค่ะ 1 นะคะ ความไม่สมบูรณ์แบบ vacancy ค่ะ ความไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ จะมีลักษณะคือการที่อะตอมของตำแหน่งนั้นๆหลุดหายไปและเกิดเป็นช่องว่างค่ะ ซึ่งลักษณะของการเกิดนะคะมักจะเกิดกับขณะที่โลหะหลอมเหลวและเย็นตัวลงค่ะ และมีการรบกวนการสั่นสะเทือนนะคะ ในช่วงที่ผลึกกำลังทำการก่อตัวค่ะ จึงทำให้อะตอมในตำแหน่งนั้นๆหลุดหายไป และอาจจะไปแทรกอยู่ในอะตอมอื่นๆค่ะ หรืออาจจะเกิดจากการจัดเรียงตัวของโครงสร้างผลึกใหม่ทำให้อะตอมหลุดออกไปค่ะ
ค่ะ ข้อที่2นะคะเป็นความไม่สมบูรณ์แบบ interstitial นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของอะตอมอะค่ะเคลื่อนที่ตัวไปแทรกระหว่างอะตอมอีกอะตอมหนึ่งอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองอะค่ะ อาจเป็นผลสืบเนื่องมาจากสาเหตุข้อที่1ข้างต้นที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ แล้วก็หรืออาจจะเกิดจากสาเหตุอื่น เช่น ความร้อนเปลี่ยนแปลง หรืออาจเกิดใน lattice ที่มีอัตราส่วนของอะตอมค่อนข้างต่ำค่ะ
3นะคะคือความไม่สมบูรณ์แบบ singlet defect ค่ะ ซึ่งความไม่สมบูรณ์ในลักษณะนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับ vacancy และ interstitial รวมกันค่ะ แต่มักจะเกิดกับโครงสร้างที่มีความหนาแน่นมากเกินไปค่ะทำให้ไอออนบวกนะคะหลุดออกไปและไปจับตัวกับไอออนลบอีกตัวหนึ่งค่ะ และจะเกิดเป็นช่องว่างขึ้นค่ะ
ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ก็จะเป็นความไม่สมบูรณ์แบบ Schottky defect ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะการเกิดช่องว่างคู่ค่ะ ระหว่างไอออนบวกและไอออนลบอะค่ะ ที่หลุดหายไปทั้งสองตัว เห็นไหมคะ มันจะเป็นช่องว่างอยู่ทั้งสองช่องนะคะ ก็ซึ่งเป็นปกติของอะตอมในหลาย ๆ โครงสร้างผลึกนะคะ ที่มีเนื้อที่ใหญ่มากไม่เพียงพอค่ะ ที่จะทำให้ไอออนนะคะย้ายไปในที่ที่เหมาะสม จึงต้องหลุดหายไปทั้งคู่เพื่อความคงสภาพความเป็นกลางไว้ค่ะ
ค่ะ2คือความไม่สมบูรณ์แบบเส้นหรือ line defect นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราจะเรียกว่า dislocation ค่ะ ซึ่งลักษณะของการเกิดเนี่ยอาจจะเป็นแถวหรือแนวเส้นค่ะ สาเหตุของการเกิดนะคะ อาจจะเกิดจากการแข็งตัวของโลหะหลอมเหลวค่ะ หรือการเปลี่ยนสภาพรูปพลาสติกนะคะ ซึ่งความไม่สมบูรณ์แบบเส้นเนี่ยเราจะสามารถแบ่งได้ออกได้เป็นอีก2ลักษณะค่ะ ก็คือแบบที่1คือความไม่สมบูรณ์แบบขอบหรือ edge dislocation ค่ะ และ2คือความไม่สมบูรณ์แบบเกลียวหรือ screw dislocation ค่ะ ค่ะ1คือความไม่สมบูรณ์แบบขอบหรือ edge dislocation นะคะ เกิดจากเมื่ออนุภาคของแถวใดแถวหนึ่งของระนาบหลุดออกไปค่ะ หรือมีการแทรกเข้ามาอยู่อย่างผิดปกติค่ะ ซึ่งทำให้บริเวณของผลึกเนี่ยถูกอัดหรือถูกดันเข้าไปจากแนวปกตินะคะ เพื่อแก้ไขความบกพร่องของระนาบอนุภาคในแถวที่เป็นต้นเหตุของความบกพร่องนั้นๆค่ะ
ค่ะ ข้อที่2นะคะคือความไม่สมบูรณ์แบบเกลียวหรือ screw dislocation นะคะ ก็เป็นข้อบกพร่องนะคะของโครงสร้างผลึกที่ได้รับแรงเฉือนทำให้ผลึกอะค่ะเกิดการบิดเบี้ยวของแนวอะตอมก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเกิดจากความไม่เท่ากันก็จะเกิดการขึ้นตัวหรือลงตัวแบบว่าไม่สม่ำเสมอกันค่ะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายเกลียวหมุนรอบแกนนะคะทิศทางจะเคลื่อนที่ไปในแนวระนาบแทนด้วยจะขนานกับแนวการเลื่อนนะคะ ค่ะ ข้อที่3นะคะ ความไม่สมบูรณ์จากข้อบกพร่องผิวนะคะ หรือ planar defect imperfection นะคะ ก็จะเป็นข้อบกพร่องอะค่ะเกี่ยวกับผลึกนะคะ อะตอมหลาย ๆ อะตอมอะค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับระนาบหลาย ๆ ระนาบของอะตอมอะค่ะ ที่เกิดขึ้นภายในพื้นผิว แล้วก็เกิดที่ภายนอกของ grain นะคะ ซึ่งความไม่สมบูรณ์จากข้อบกพร่องที่ผิวนะคะ เราก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือความบกพร่องตามแนวระนาบของ grain นะคะ หรือ grain boundary นะคะ แล้วก็ประเภทที่สองก็คือความบกพร่องแบบแนวระนาบของขอบ grain ซ้อนนะคะ หรือ twin boundary ค่ะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ความบกพร่องตามแนวระนาบของขอบเขต grain หรือ grain boundary นะคะ ก็คือว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่เราจะพบความบกพร่องนะคะ ก็คือว่า grain นะคะจะหมายถึงบริเวณที่ผลึกอะค่ะจัดเรียงตัวกันไปในทิศทางเดียวกัน แต่เมื่อเกิดข้อบกพร่องนี้ขึ้นนะก็จะทำให้ grain นะคะมีรูปร่างและลักษณะค่ะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ก็คือว่าจะมีการขึ้นลงสูงต่ำอะค่ะของ grain นะคะแต่ตามรูปเลย ค่ะ ก็จะทำให้การจัดตัวเรียงใหม่ของอะตอมค่ะมีการจัดตัวแบบว่าไม่เป็นระเบียบ และอะตอมก็จะมีขนาดที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายของ grain หนึ่งไป grain หนึ่งทำให้บริเวณของ transition นะคะและอะตอมอะค่ะหลุดออกมาเป็น grain เล็กๆได้
2นะคะความบกพร่องแบบแนวระนาบของขอบเกณฑ์ซ้อนค่ะ หรือ twin boundary นะคะ ซึ่งความบกพร่องนี้เนี่ยจะเกิดจากการที่ระนาบเนี่ยได้รับแรงเฉือนอย่างสม่ำเสมอค่ะ จนทำให้อะตอมในแนวแรงของระนาบเนี่ยเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของแรงที่มากระทำนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในระหว่างที่ผลึกเนี่ยมีการเติบโตค่ะ หรืออาจจะเกิดขึ้นในระหว่างที่ผลึกมีการเปลี่ยนรูปค่ะ ซึ่งการจัดเรียงตัวที่ต่างไปจากเดิมเนี่ยจะทำให้เราแยกเกณฑ์ออกได้เป็น2ส่วน เปรียบเสมือนกับว่าเกณฑ์หนึ่งนะคะเป็นกระจกเงาให้อีกเกณฑ์หนึ่งค่ะ
ค่ะสี่ก็คือความไม่สมบูรณ์จากของแข็งไม่เป็นผลึกนะคะ หรือ non crystalline solid imperfection ค่ะ ค่ะ ความไม่สมบูรณ์จากของแข็งไม่เป็นผลึก หรือเราเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าอสัญญรูปนะคะ ตัวอย่างของวัสดุที่เป็นโครงสร้างของอสัญญรูปก็จะได้แก่แก้วค่ะ แก้วจะมีเนื้อละเอียดมาก แล้วก็มีรูปร่างผลึกที่ไม่แน่นอน จึงทำให้มีสมบัติที่หลากหลายกันออกไปอะค่ะ เช่น สารอสัญญรูปกึ่งตัวนำและโลหะอสัญญรูปค่ะ
ขอจบการนำเสนอ
ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ